โอเคเรามาอยู่ในแมปลางตาย
ใช่แล้ว แล้วนี่เราก็แนะนำตัวกันยัง
ไม่สิลางตุย ยังไม่สน มันคือลางตุย
สวัสดีวันนี้เรามาอยู่กับ
เอ้ยคราวนี้ขอเงิน
ช่อง
โอ้โห ทอง อู้
ทำยังไงอ่ะ
กดแค่ลากไง
กดแค่ลากแล้วก็ต้องกดค้างไหม
ไม่ต้องกด ไปซื้อทานกันเถอะ
มี20 บาทเอง ยังถึงกว้างๆ
เก็บ ของดีๆไว้ก่อน ไม่งั้นซวยแบบ
เขาที่เลี้ยว เขาที่นี่เราเรียนแบบไม่ได้ถ่ายคลิป
<laughs> นี่ถ่านหิน
เอาแต่ทำไมของน้อยตีมันต้อง เอา มันไม่ได้อีกอะ
อันนี้มีอีกอันหนึ่ง
กดเปลี่ยนเกมหรือเปล่า
กดใส่ร้านค้า เอา ใส่ร้านค้าแล้วก็เก็บ
แล้ว
เก็บร้านค้าดิ
ไงได้ละ เอาหาย
ดูนี่
เอาหาย ไม่หมายถึงฐานอะ
ไม่ทานอีกกัน เอาท็อตไหม
เอาสิ
ท็อตในราคา10 บาท แต่เราไม่สามารถซื้อปืนได้นะ
ฐานกี่อัน10 บาท อันนี้กี่อันนะ ฐานกี่บาท
ฐานแค่20แค่เป็นท็อต
ไฟฉายกี่บาท
ท็อตเหรอ
ใช่ท็อต สองอัน สองอันก็ถือว่า10 บาทแล้วนี่ สองอันถือว่า20แล้ว พี่โตมีกี่บาท
40
40
มีเท่าไหร่
ไปซื้อคอเพลิง
มีเท่าไหร่
ฮะ
มีเท่าไหร่
10 บาท
เบร
ซื้ออันนี้ยัง ซื้อไฟแชะไฟฉายยัง ปืนที่พี่แป้งเคยเล่นคือปืนไหน
ปืนสีทอง
อันนี้กี่บาทปืนไรเฟิล
ปืนไรเฟิล40
40แล้ว
เอาปืนไรเฟิลอันนี้ดีกว่า
อันนั้นถือว่ากี่บาทแล้ว16 15ใช่ไหมซื้อให้หน่อยดิ กี่บาทนะ40อันนี้กี่บาท ปืนนั้นกี่บาท
เอ้ยเงินไม่พอมีเงินเท่าไหร่
10 บาท งั้นก็ไม่ต้องซื้อ ดูแลก็แค่ซื้อทีละอัน ลองซื้อทีละอันก่อนนะ มันก็จะ20 15ใช่ไหมก็ลองคลิก ก็จะเหลือ25แล้วปืนกี่บาท ปืนกี่บาทปืนกี่บาท ปืน 35ช่างมัน
ไม่พอ ไร ไรเฟิลกี่บาท
ไดฟุน
แบบเนี้ย
สุดจุมิดะ
เก็บไปก่อนแล้วกัน พอไปเจอปืน
การเก็บ
แล้วดูอะ
เดี๋ยวซื้อคอเพิ่งยังซื้อคอเพิ่งยัง
ชื่อแล้ว
หมายถึง3อันน่ะนะ3อันกี่บาท
เนี่ยเอาพวกนี้เข้าไปก่อนไหม
ได้
หรือว่าถ่านก่อน
เดี๋ยวเอาถ่านเข้าไปก่อนแต่จะโน้ตใส่หนังสือพิมพ์ไปแล้วนั่นหนึ่งอัน
โอเคก็ใส่กันเดี๋ยว
แต่ส่วนของจะมันเหลือแค่นั้นอันเดียว
ก็
ช่างมันจะขอซื้อคอเพิ่มแป๊บ มาช่วยกันซื้อคอเพิ่มหน่อย
กับเพลิงอีกที่หนึ่ง
พาไปซื้อคอเพิ่มเดี๋ยวนี้มีกี่บาท20ซื้อ
25 บาท
25 บาทใช่ไหมซื้อหนึ่งซื้อ3อัน
ถ่านอันละกี่บาท
ซื้อ 2อันซื้อ 2อัน ซื้อ2อันก่อน พอซื้อ2อันเสร็จปุ๊บแล้ว
มีเงินอยู่เท่าไหร่
ตอนนี้ต้องทำ10 บาท ซื้อแค่อันเดียวเพราะนี้10 บาท10 บาทตอนนี้เหลือ0 บาท
เดี๋ยวซื้อถ่านหินนะ
ใคร
นี่ไง
ซื้อขอพงดี
แต่ถ่านหิน20แล้วนะ
ไปปิดไฟได้แล้ว3 ทุ่มแล้ว
เดี๋ยวนะ
3 ทุ่มครึ่งแล้วจะ4 ทุ่มแล้ว
แล้วขอเพิ่มมา
ก็ได้ซื้อคบเพลิงก็ได้เหลืออีก5 บาทเอ้ยเหลืออีก15 บาทเก็บเอาไว้ก่อนแล้วกัน
ขอเพิ่ม10 บาทนะ
ใช่
ไป จะไปยัง
ติดตรงไหนเดีย
มา ฮะ
ติดตรงไหนเดีย
ติดก็ติดตรงนี้สิ
เอาตรงที่ยังไม่ได้ติด
ก็
ไปซื้ออีกอันดิ
ไม่มี0 บาท
เดี๋ยวไปซื้อให้
โอเค ได้ มาติดมา
แต่ก็ยังไม่ได้เริ่มเกมเลย
ไม่ได้เริ่มเกมก็ดีนะ
ระเบิดกี่บาท
ระเบิดกี่บาทล่ะ ถ้าระเบิด0 บาทนี่ซื้อนะ
25 บาท
แล้วพี่โตมีกี่บาท
15 บาท
เอามา เอามาเอาเขาเพิ่มมา เขาเพิ่มมาเขาเพิ่มมา โอเคเอาเขาเพิ่มมา
เก็บเลย
เอา
เก็บเด็
ไม่ต้องละ เอา
เอาตอนกลางคืนละ
อยู่ไหนอะ เขาเพิ่มอยู่ไหน อีกด้านหนึ่งนะ
หมาป่าอีกแล้ว
เดี๋ยว
ดีอย่างนี้ใช่ไหม
ตอนนี้มีกี่อันละ ไม่ใช่ มันไม่ใช่
เอาไว้แบบไหน
เอาไว้แบบติดตรงแบบนี้ได้ไหม
ก็รอให้ตอนเช้าดีกว่า ตอนกลางคืนอันตราย ยิ่งไม่มีปืนนี่ยิ่งอันตราย
อีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่ง
เดี๋ยวนึงอะไรข้างหน้ารถไม่ต้องมี
ข้างหน้ารถไม่ต้องมี ได้
มาเชื่อมตรงไหนดี
เชื่อมตรงนี้
ลองเอาหน้ารถมั่งเถอะเอาหน้ารถสักอันหนึ่ง
อย่าพี่โตนี่เราซื้อมาเยอะเกินไป
เอ้ยซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้ เก็บซากซอมบี้
เอามา
เผด็จการ เอ้ยอันนี้เป็นเชื้อเพลิงได้
ไม่ใช่หนังสือ
เก็บ มันอาจจะมีอีกก็ได้ รอก่อนแล้วกัน
แต่ตอนนี้ขึ้นก่อน
นั่นไงมีจริงด้วย
อยู่ไหนล่ะ
ดูด้านหลังเนี่ย
ดังตรงไหน
หลังเมื่อกี้เห็นอยู่นะ
ใช้ไปยัง
ยังรอให้มันตอนเช้าก่อนเถอะ
ทำไมต้องตอนเช้าด้วย
ตอนคืนไปแล้วอันตราย
แล้วทำไมมันนอน
นี่ไงศพซอมบี้
มาเริ่ม เลิกการจัดเก็บ ตอนนี้จะขอศพซอมบี้ไปทำเป็นเชื้อเพลิงก่อนนะแต่มันไม่พอ
ได้ ไม่มีอีกเยอะ
เอาศพซอมบี้ทั้งหมดก่อนนะ
ได้
ถ่านอีกเพียบเลยใช่ไหม
มาเถอะเนี่ยศพซอมบี้
ก็ยัดเข้าไปในเชื้อเพลิงสิ
แม่มีอีกตัวด้วย เราเก็บไว้มั่งเถอะ
ยกเลิกการจับเก็บ
เก็บไว้มั่ง
ยกเลิกการจับเก็บ
อ่ะใส่แค่หนึ่งตัวพอ
สองตัว
ยัดเข้าไป
สองตัว
แต่เดี๋ยวไปดูข้างนอกกัน
ไป
เผื่อจะมีอีก
ขับรถไฟไปไหม
แต่ขับรถไฟไป
แล้วทีนี้ใครจะเป็นคนขับ
ใครก็ได้
สนุก
โอเค
แล้วนี่สรุปว่าสนุกบอกสนุกไม่ใช่เหรอ
เรามีเชื้อเพลิง
ระยะทาง
ขับไปเดี๋ยว
มีไหมมีไหม
หยุดหยุดหยุด หยุดมีไหมนี่ไม่มีเลยตรงเนี้ย
ไม่มีใช่ไหม
ไม่มีขับต่อไป
ไปแล้วนะ พี่โตก็คือถ้าสมมุติว่าไปยัน 7,000 ใช่ไหมก็คือ7 เมตร
7,000 เมตรอะ
7,000 เมตร ก็คือเราจะเจอไอ้นี่ใช่ไหม
อะไร
เราจะเจอจุดเกิดตอนแรกสุดเลยอะ
ไม่
ทำไม
มันจะไปเจอ 1,000 เมตรเลย 10,000 เลยสโนโจรเอ้าสโน
อะไร
โจรไม่ตายขับรถชนตูดได้
เอาจริงดิ
จริง เร็วๆขับรถ
ถ้าสมโอ๊ยตาย สุดตาย
ตายเหมือนกัน
เซฟหน่อย โอ้ตาย